กินคลีนไม่ต้องเครียดนึ่งครั้งเดียว กินได้ทั้งวัน นี่เลยหม้อนึ่งไฟฟ้า kawu นึ่งได้ถึง สาม ชั้น ชั้นคลีนของแม่ก็นึ่งปลา นึ่งผัก นึ่งข้าวโพด ส่วนชั้นซาลาเปาก็ของลูกๆในบ้าน ตั้งแต่มีหม้อนึ่งไฟฟ้า kawu การทำอาหารคลีนของแม่ก็ง่ายและสะดวกมากขึ้น หม้อนึ่งใบนี้มาพร้อมแผ่นสเตนเลสระดับ food grade พร้อมแผ่นระบายความร้อนมีโหมดการใช้งานถึง เจ็ด โหมด ไม่ว่าจะนึ่งอุ่นต้มมีครบ ยังไม่หมดความมหัศจรรย์ตัวหม้อด้านล่าง สามารถต้มชาบูสุกี้ได้ด้วย บอกเลยนึ่งครั้งเดียวเนี่ยกินได้ทั้งวันจุกๆแบบนี้ ขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรกำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นึ่งไปเลยจุกๆค่ะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสอัจฉริยะ วันนี้แม่ก็จะตั้งเวลาไปเลยค่ะ สามสิบ นาที หม้อนึ่งเราใกล้เสร็จแล้ว เครื่องก็จะนับเวลาย้อนหลังเราให้นะคะ มาดูกันเลย โอ้ยซาลาเปาของลูก ผักและปลาสายคลีนของแม่ต้องไม่พลาด หม้อนึ่ง kawu ทำให้อาหารคลีนง่ายขึ้นเยอะ ประหยัดเวลาประหยัดแคล ราคาไม่ถึงพันรีบไปตามกันนะ